สัปดาห์นี้จับ after shock ในพรรคพลังประชารัฐ มีประเด็นที่ต้องจับตาดูการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ข้อที่หนึ่งจะเข้าไปยึดพรรคพลังประชารัฐ และจัดให้มีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ เพื่อจะเป็นคนนำทัพในการเข้าสู่การเลือกตั้งคราวหน้าหรือไม่ สอง จะมีการตัดสินใจยุบสภาก่อนที่จะมีการประกาศใช้การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะมีบัตรสองใบในการเลือกตั้งคราวหน้าหรือไม่ สาม การเคลื่อนไหวของคุณธรรมนัสและกลุ่ม ต้องการจะกลับมาเพื่อผลักดันพรรคพลังประชารัฐภายใต้พลเอกประวิตรสกัดไม่ให้พลเอกประยุทธ์เข้ามายึดพรรคได้หรือไม่ ทางออกสำหรับพลเอกประยุทธ์นั้น หนึ่งคือลุยต่อ ยึดพรรคพลังประชารัฐสกัดกลุ่มอิทธิพลขบฏของฝ่ายคุณธรรมนัสและแน่นอนครับจะต้องขอร้องวิงวอนให้พี่ใหญ่พลเอกประวิตรนั้นถอยออกไป ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มสสในพลังประชารัฐที่หนุนพลเอกประยุทธ์ชัดเจน และกลุ่มนี้แหละครับที่จะให้ความมั่นใจกับพลเอกประยุทธ์ว่าท่านสามารถจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกถ้ามีการเลือกตั้งคราวหน้า แต่ว่ากติกาใหม่ที่มีการแก้ไขผ่านวาระสามแล้วแต่ยังมีขั้นตอนที่รออยู่ระยะสั้นๆนี้จะไม่เป็นประโยชน์ต่อพรรคพลังประชารัฐวิเคราะห์กันจากหลายสำนักการเมืองว่าพรรคที่จะได้ประโยชน์จากกติกาใหม่ของสองใบนี้คือพรรคเพื่อไทยมากกว่า ฉะนั้นกลุ่มการเมืองเหล่านี้คงหวังว่าถ้าเกิดมีอุบัติเหตุระหว่างทางหลังผ่านวาระสามไปจนถึงมีการประกาศใช้นั้นก็ยังจะใช้กฎกติกาเดิมซึ่งพลังประชารัฐก็ยังจะได้ประโยชน์พรรคเล็กพรรคน้อยที่ขณะนี้เดือดร้อนเพราะว่ากฎหมายออกมาจะเท่ากับตัดโอกาสของพรรคเล็กพรรคน้อยทั้งหลายแหละถ้าหากพรรคเล็กพรรคน้อยไปหาพลเอกประยุทธ์และมีกลุ่มก้อนในพรรคพลังประชารัฐรวมไปถึงบางกลุ่มที่อาจจะเล็ดรอดออกมาจากพรรคเพื่อไทยบ้างหรือออกจากพรรคก้าวไกลบ้างก็อาจจะทำให้พลเอกประยุทธ์มีความมั่นใจว่าสามารถจะคุมเสียงที่ประเมินแล้วเนี่ยโอกาสจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ความมั่นใจที่ว่าสวสองร้อยห้าสิบคนนั้นยังอยู่ภายใต้การดูแลสั่งการของตัวเองได้และสามารถจะกำหนดว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ดังนั้นเกมการเมืองสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าจะร้อนแรง จะคุกรุ่น และจะเป็นปัจจัยที่จะตัดสินอนาคตการเมืองของประเทศไทย ว่าหนึ่งพลเอกประยุทธ์จะอยู่ต่อ อยู่ต่ออย่างไร จะลุยหรือจะหยุดนิ่งหรือจะถอย สามจังหวะนี้ย่อมอยู่ที่ปัจจัยของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณว่าจะตัดสินใจเดินหน้าการเมืองอย่างไรด้วย กลายเป็นว่าพี่น้อง ที่พลเอกประยุทธ์เคยบอกว่าพี่น้องท้องเดียวกันนั้น บัดนี้จะต้องมานั่งคิด วางอนาคตตัวเองใหม่ทางการเมือง ซึ่งเป็นภาพ ที่ ไม่คุ้นตาไม่คุ้นความรู้สึกของคนไทยนักวัฒนธรรมพี่น้องไม่แตกกัน ไม่แยกทางกันหรือถ้าจะแยกทางกันก็ต้องเป็นการแยกทางอย่าง สันติ มีข้อตกลง อย่างสุภาพบุรุษ แต่เรากำลังจะเห็นว่ากลุ่มการเมืองนั้นจะทำให้พี่น้องท้องเดียวกันที่ว่านี้ มาจากกองทัพเข้ามาสู่การเมืองและต้องอาศัย มือของสส และสวที่จะทำให้ค้ำบัลลังก์ทางการเมืองได้ จะเริ่มมีความรู้สึกอยู่กันคนละข้าง และนั่นแหละครับจะเป็นจุดระเบิดใหม่ของการเมืองไทยที่กำลังจะเห็นอิทธิฤทธิ์ในเร็วๆนี้ครับ